แน่นอนนะอย่างนี้
ผมว่าผมว่าสวยสุดออลง
เฮ้ย critical อุ้ย
เอ้ยโอ้ยจานนี้
อันนี้ดีไหมดีดีไหม
ดี
เมื่อกี้โอ้ยนึกว่าจะไม่ดีโอ้ย
เออเอ้ยดีดี ดีนะนะฮะเอ้ยกินอุ้ยไม่ติด
ดีไหม
เนี่ยพี่จี้ตอนนี้มันอ้ายมันไม่ติดเลยเลย พี่จี้มันกำลังพูดอย่างนี้เลย นี่นะพี่จี้นะเป็นอย่างนี้แน่นอนหลังหลังบ้านผมบอกเลยมันมันเป็นแบบนี้แน่ๆเชื่อผมเออ เออเดี๋ยวดูนะตอนนี้อ่าไปใส่ที่จินคาตามะนะฮะ
เฮ้ยก่อแตกตัวเองนี่ไง
อ่า โอ้เจ็บปวดนะเจ็บปวดรถแล้ว
โดน โดนสะท้อนก่อแตกตัวเองแล้วอย่างนี้ต่อย
อืมยังไงฮะตอนนี้ โอ้ยซ้ำซ้ำยังไงตอนนี้ต้องฆ่าใครฮะ
วางระเบิดแล้วโดนดาบหัก
ผมว่าจริงๆอาจจะต้องอาจจะต้องจบไปที่
โซเนียไหมโซเนียไหม
ต้องต้องโซเนียก่อนแล้วก็ปั่น
โบ๊ะเลยโบ๊ะเลยอย่างนี้โบ๊ะเลยนะ
โบ๊ะเลยใช่ไหมอ๋อโบ๊ะเลยอุ้ยแรงอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห
ปั่นไปนะอืม
เฮ้ยอย่างนี้พลิกไหมอย่างนี้พลิกไหม
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ถ้าพลิกชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ชอบเพราะว่าอยากเห็นหลายๆเกมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ไอ้ลีไม่ติดแล้วไอ้
อ๋อ
มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แน่นอนเออ
<laughs> ไอ้ ตรงนั้นต้องรอจินไฟใช่ไหม
ต้องรอจินไฟต้องรอจินไฟเดี๋ยวรอรอรอเกมถัดไปมีโอกาสอีกหลายเกม
<laughs>
เออไหนๆมันเป็น semi-final อยู่แล้วเออคืนนี้ผมว่างคืนนี้ผมว่าง
โอ้โห
เอาผมโอเค
โอ้โห อันนี้ดีไหมดี